ส่วนข้า คือ คอยมูล
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเฉพาะเหรียญ Luna Classic เนี่ยจะเป็นประเด็นหลักนะครับ แล้วก็ก่อน แล้วพวก XRP แล้วข่าวอื่นๆ เศรษฐกิจย่อยๆหรือเหรียญอื่นเนี่ย เดี๋ยวจะตามทีหลัง ใครอยากจะฟังเหรียญไหน ก็แล้วแต่ละกันนะครับ เอาแหละเราพูดถึง เรื่องของ กระดาน Bitget ก่อนละกันนะครับ ท่านใดสนใจนะในการ ฝากเหรียญ Luna Classic นะครับ ดอกเนี่ยคือประมาณ 5-8% ต่อวัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่ใช่ต่อวันนะ ต่อ 5-8% เนี่ยเขาให้ต่อเดือนนะครับ ให้ต่อ1ผลิตภัณฑ์ เขาจะคิดรายปีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครได้ ผมก็จะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ใต้คลิป นะครับ ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันต่อ1ผลิตภัณฑ์ นะครับ แล้วก็ฝากกระดาน Binance นะครับ Binance Thailand สภาพคล่องดี เหรียญเยอะ นะครับ ในพวกกระดานไทยนะ คือค่อนข้างดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของสภาพคล่องแล้วก็เหรียญ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้ เรามาพูดถึง Luna Classic ก่อนนะครับ ตอนนี้Bitcoin มัน 64,000 ดอลลาร์ใช่ไหม เราก็ราคาขึ้นมาถึงประมาณ 1,700 ละนะครับ ที่ 0.03 ตัว 1,700 แล้วก็มีข่าวเรื่องของการเผาเนี่ย นะครับ ก็คือใกล้ประมาณแสนล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกล่าวหน่อยว่าเฮ้ยมันจะถึง1ดอลลาร์ได้หรือเปล่า ในรอบนี้ผมว่าไม่ถึง นะครับ แล้วในตลาดกระทิงรอบนี้ Luna จะถึงเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่า เอาเก่งที่สุดเนี่ยคือศูนย์หาย2ตัว นะครับ ก็จะเหลือประมาณศูนย์สัก2ตัวเนี่ย คือเก่งสุดละ นะ Luna นะ คือประมาณนี้นะ เก่งที่สุดแล้ว ยกเว้น คดีความอะไรจะเสร็จนะครับ แล้วก็เรื่องของ do Kwon เนี่ย จะไม่มี toxic เรื่องนี้แล้ว อันเนี้ยจะ confirm ว่าจะไปประมาณ1ดอลลาร์เนี่ย หรือ1สตางค์1อะไรอย่างเงี้ยพอเป็นไปได้นะ เหลือศูนย์สักตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวผม ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องดูคดีความกันแหละนะครับ ว่าจะเสร็จไหมส่วนตัวผมว่าไม่เสร็จนะครับ ดีไม่ดีอ่ะ ไอ้ Luna หรือ Terra เนี่ยนะครับ จะลากไปถึง cycle หน้าเลยหรือ halving ข้างหน้านะครับ ในปี อีก 4 ปีข้างหน้า อันนี้ก็2ปี 2025 ใช่ไหมก็ประมาณ 2030 นะครับ ก็น่าจะ Luna ก็ Classic ก็น่าจะเคลียร์นะครับ ส่วนคดีอื่นๆเนี่ย พวก Coinbase อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ Luna น่าจะยาว นะพูดไว้ประมาณนั้นนะ ไม่ได้แบบว่าตัดกำลังใจว่าโอ้โหยาวขนาดนั้นก็ไปถือเหรียญอื่นก่อน นะครับ มันอาจจะมีอย่างนี้ก็ได้นะ ผมก็ บอกเป็นนัยเอาไว้นะครับว่าการปรับขึ้นของตลาดมารอบนี้ของ altcoin ต่างๆ เนี่ย เป็นเพราะว่าราคาของ BTC มาถึง 64,000 แล้ว เหรียญต่างๆมันก็ขึ้นหมดนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่า ตอนนี้มันก็จะมีข่าวอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะมีการ pull back กลับมา ของ BTC ไม่ว่าจะเป็นของคุณ Mike Novogratz กับ JP Morgan นะครับ Goldman Sachs ก็มีการวิเคราะห์อย่างนี้เหมือนกันนะว่าเดี๋ยว Bitcoin จะ pull back มา 30-50% อันนี้เป็น เรื่องปกตินะครับ แต่ที่จะทำให้ราคาของ Bitcoin ขึ้นจริงๆ ก็คือ inflation นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าราคา Bitcoin จะ pull back เนี่ย ถ้าเอาข่าวตอนนี้น่าจะเป็นข่าวเรื่องของคดีความ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีของ XRP ตอนนี้เลื่อนไปปลายเดือนแล้ว Luna Classic เลื่อนไปปลายเดือน นะครับ แล้วก็ของ Binance แล้วก็ของ Sam Bankman-Fried ก็คือปลายเดือนหมดเลย นะครับแล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่ใกล้กับ FOMC รอบสุดท้ายก่อนที่จะพักเดือนเมษายน นะครับ คือกะอัดแพ็กเกจเราก็ ทำให้ราคาของ BTC กับ Altcoin ลงดิ่ง นะครับ BTC ลงไม่เท่าไหร่หรอก แต่ Altcoin เนี่ยจะน่าจะลงเยอะ ฉะนั้น Luna จะลงไปเท่าไหร่นะครับ ผมว่าถ้าเกิด Luna ปรับขึ้นมาได้สัก 5,000 6,000 เนี่ย น่าจะไปออกันอยู่ที่ 1,000 หรือ 2,000 เนาะที่ 03 ตัวนะครับ ก็อันนี้คือเป็นเรื่องของการเผาครั้งนี้ Binance จะเผาน่าจะเป็นครั้งที่ 19 นะครับ ก็ Binance ก็จะทำการเผาก็ ข่าวน่าจะออกมาอีกสัก 4 หรือ 5 วันนี้นะครับถึงวันที่ 5 มาดูกันว่ารอบนี้ Luna Classic จะไปได้เท่าไหร่นะครับ ไปได้เท่านั้นเลย นะครับถ้าเกิดไปได้เท่าไหร่ ก็คือต้องปล่อยมาละนะครับ นั่งทับมือไปเนาะเพราะว่า มันก็ขึ้นได้ประมาณนี้แหละนะครับ ตามกำลังอะเนาะแล้วก็ มันโดนโจมตีเยอะด้วยเหรียญมีศัตรูเยอะด้วยเราก็ไม่ว่ากันนะ ตอนมานะครับก็จะเป็นคดีของ do Kwon นะครับ อันนี้ไม่มี reference อีกแล้ว นะน่าจะเป็นการเล่น ก่อน ที่จะมีการ บอกนะครับ detail เรื่องของการเผา ของ Binance นะครับต่อ Luna Classic ก็คือเป็นข่าว FUD เพื่อจะตรึงราคา Luna Classic ไว้ ที่ราคาหนึ่ง นะครับเราก็สังเกตว่าตอนที่ มันขึ้นมา 1,400 มันก็ตกลงไปประมาณ 1,300 1,200 อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่า มันจะกลับขึ้นไปใหม่นะครับดังนั้นการกลับครั้งนี้ ผมบอกเลยว่า ข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญนะครับก็คือข่าวเรื่องของ do Kwon จะถูกส่งผู้ร้ายข้ามแดน นะครับแล้วก็มีการเน้นย้ำว่าจะส่งให้ทันกับตอนถูกพิพากษาปลายเดือนนี้ นะครับคือเดือนมีนาคม นะครับเพราะว่าการพิพากษาน่าจะอยู่วันที่25ถึง31นะครับ ประมาณนี้ คือน่าจะถูกส่งประมาณนี้เลย นะครับ ก็ do Kwon เนี่ย นะข่าวอ่ะเขาก็บอกประมาณนี้นะครับว่า คือโฟกัสแหละนะครับว่าต้องส่งให้ทันตอนถูกพิพากษาซึ่งตอนแรกเนี่ย ทางผู้พิพากษาของมอนเตนิโกเขาบอกแล้วนะครับว่า กระบวนการอ่ะจะส่งไปช้ากว่านั้น นะครับแล้ว do Kwon ก็คุยส่งจดหมายคุยโดยใช้ทนายเนี่ยคุยกับทาง ผู้พิพากษาที่พิพากษาคดีนะครับบอกว่ามันจะช้าหน่อยผู้พิพากษาคดีก็บอกไม่เป็นไร do Kwon ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ ตอนนี้ ข่าวมันออกมาแต่ปัญหาคือว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันไม่มี reference นะครับถึงมี reference อ่ะ ถ้าเกิดเป็นฝั่งของอเมริกาเนี่ย นะครับ ผมก็คิดว่าคนก็ไม่ค่อยเชื่อละ นะ ดังนั้นตอนนี้ นะครับอย่าง ในตัวของข่าวเนี่ยเขาจะเน้นย้ำเนาะละเอียดมากขึ้นนะครับเรื่องของพาสปอร์ตปลอม นะครับโดยที่ do Kwon ตอนกำลังถูกจับเนี่ยเขาบอกไอ้พวกพาสปอร์ตพวกนี้จริงนะครับแล้วเขาก็พบพาสปอร์ตเนี่ยที่หมาย2เล่ม นะครับนั่นก็คือเรียกที่เบลเยียม กับที่ดูไบนะครับโดยที่เขาจะนั่งไปดูไบก่อนเพราะว่าซีซี่เนี่ยมีบ้านอยู่ที่ดูไบนะครับ do Kwon ก็จะไปดูไบแต่โดนจับตัวก่อน ซึ่งในเนื้อข่าวไม่มีอะไรมากนะครับแต่พยายามที่จะ เน้นเรื่องของ do Kwon เนี่ยจะถูกส่งไปปลายเดือนนี้แน่นอน นะครับพยายามเน้นตรงนี้ นะครับเพื่อจะเป็นจุด FUD ที่ทำให้ราคาของ Luna Classic มันขึ้นไปช้าและในจังหวะที่เหมาะสม เดี๋ยวข่าวก็หายครับพอเวลาตอนราคา Luna Classic ขึ้นพอขึ้นไปรอบสุดแล้วเราได้ข่าวแบบนี้แล้ว เดี๋ยวก็มีข่าว FUD ออกมานะครับเป็นเรื่องปกติแล้วผมก็คิดว่า เราจะมีเวลาเนี่ยต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้เท่านั้นนะครับของตัวของ Luna หรือ Terra ว่าราคามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะ ส่วนตัวนะผมมองประมาณนี้นะครับ นะก็ฟังดูแล้วกันแต่ อย่างที่ผมสมมติฐานของผมเนี่ย ผมบอกแล้วนะว่า มันมีสมมติฐานเรื่องของราคาตลาดที่จะแคร็กเหมือนกันนะครับบอกราคาจะลงไม่ว่าจะเป็นของคุณลุงไม้นะครับไมโนวาแกส CEO ของ Digital Galaxy ก็บอกเหมือนกันนะครับว่า Bitcoin จะแคร็กประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ระบุไว้เหมือนกันนะครับว่าก่อนจะทำจุดสูงสุดใหม่ นะครับก็คือไปแสนเนี่ย ฉะนั้นรอบนี้มันจะไปไม่ถึงแสนฉะนั้นเหรียญราคาแอลคอยต่างๆเนี่ย เราจะมีเวลาอย่างน้อยประมาณสัปดาห์หรือ2สัปดาห์ที่จะขึ้นสุดของรอบของเหรียญมัน นะครับเราก็จะมีการแคร็กลง นะครับ เขาบอกว่าดึงกลับชั่วคราวเนี่ยประมาณ 55,000 ดอลลาร์นะครับสาเหตุ ที่มี leverage มากเกินไปคือมีความโลภมากเกินไปเป็น extreme เลยนะครับของ Fear and Greed Index นะครับคือความโลภสุดขีดละตอนนี้ ผมว่าหลายคนนะครับก็ ดูตัวของโฟกี้นะครับขึ้นมาถึงพันละ 1,300 แล้วนะ บอกแอดบอกไหนบอกราคาจะไม่ไปแล้วส่วนตัวผมไม่รู้ราคานะแต่ผมเชื่อว่าราคาเนี่ยจะไม่ไปไกลกว่านี้ นะครับคือราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 พันเนี่ยแหละถ้าเกิดมันไปได้นะส่วนตัวผมว่าอันนี้คือกาวสุดละนะครับ เมื่อวานผมก็ทำคลิปลงไปนะครับเพราะว่าโฟกี้จะมีการเผา ผมก็เลยบอกกับชุมชนว่าไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับถึงมันจะบวกไป 15% 50% 100% แต่ปัญหาคือศูนย์มันไม่หายเพิ่มอีกตัว2ตัว ในระยะเวลานี้คุณไม่ต้องไปสนใจนะครับเดี๋ยวรอราคาของ Bitcoin มันแครกลงก่อนเดี๋ยวเรามาดู ทิศทางของโฟกี้จริงๆนะครับว่าโฟกี้จะเป็นยังไง นะแต่ผมว่าร่วงแรงแน่นอนนะครับร่วงแรงแล้วก็ ไอเม็ดเงินเนี่ยมันจะไปเหรียญที่ชื่อว่า TokenFi นะครับก็จะคล้ายๆกันอันนี้ก็เป็นโพสต์มาจาก Wu Blockchain นะครับวันที่1มีนาคมปี2024ซึ่ง ส่วนตัวผมคิดว่า Bitcoin น่าจะแครกลงมากกว่านี้นะครับน่าจะแครกลงมากกว่า 55,000 อาจจะลงไปถึง 30,000 ด้วยนะครับเนื่องจาก เศรษฐกิจของอเมริกานะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ข่าวซ้ำหน่อยนะ ผมเน้นตรงนี้หน่อยนะครับ เรื่องของCrypto Basic เขารายงานกลตนะ อันนี้เรื่องของ Ripple หรือ XRP นะครับกำหนดเวลาการเยียวยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมาธิการได้ ให้ศาลขยายกำหนดเวลายื่นสรุปประเด็นเกี่ยวกับการเยียวยา 9 วัน เป็นวันที่ 22 มีนาจาก 13 หรือ 15 มีนา นะครับ เป็น 22 มีนาจากวันแรกคือ 13 มีนาเนาะ นะครับ ประมาณนี้จุดเน้นประมาณนี้คือมีการเลื่อนนะครับ เพราะว่าทาง Ripple กับ SEC เนี่ยจะต้องส่งSEC เนี่ยขอ Ripple นะครับ ให้ส่งยอดการเงิน 3 ปี นะครับ ตั้งแต่ปีที่โดนฟ้อง นะครับ เพื่อจะ เรียกสินไหมทดแทนเพิ่ม โอเคนะครับ มีข่าวหนึ่งของ XRP ผมขอจบข่าว XRP ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 ข่าวแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเรื่องของ Bitcoin อีก ผมก็สลับไปสลับมานะ เนื่องจากว่าข่าวเนี่ยพอเวลาผม พูดอ้างอิงนะครับ มันไปตามนั้นแหละนะครับ คือผมก็ดูหัวข้อมา เรียงมาแล้วนะ แต่ว่า พอพูดแล้วมันไปข้อมูลมันสลับนะครับ ก็ว่ากันนะ ผมทำได้ประมาณนี้แหละนะครับ เอาแหละนะ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญคนนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ชื่อเอ็ดวาร์ดนะครับเฟอริน่าหัวหน้าฝ่าย การ พวกรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมทางสังคมสำหรับ XRP Huge Care นะครับ ของเวอร์แซน อาริจารัสนะ ผู้ก่อตั้ง Black Swan Capitalist นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า XRP เนี่ยมัน มีศักยภาพนะครับ ที่จะเป็น เขาเรียกว่า เงินสำรอง นะครับ หรือเป็นสกุลเงินสำรองทั่วโลก หรือเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์เป็นเงินสกุลสำรองทั่วโลกคือ อย่างน้อยเนี่ย ในประเทศต่างๆเนี่ยจะต้องมี XRP เป็นทุนสำรอง นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ 3 ตัวแหละ BTC ETH นะครับ แล้วก็ XRP เดี๋ยวจะมีตัวอื่นอีก ตามปีอื่นๆ แต่ว่า 3 ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวหลักนะครับของคริปโตที่ทุกประเทศต้องมีนะครับงั้นผมถึงได้บอกนะครับว่า XRP เนี่ย ราคาจะไป 500 ดอลเนี่ย ถ้าเกิดทำ supply shock ดีๆ มีโอกาสสูงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการรายงานจาก Crypto Basic เหมือนกัน นะครับ เราก็เอามาจาก Edo Farina นะครับ ในวันที่ 1 มีนาคมปี 2024 อันนี้โพสต์ใน X หรือ Twitter นะครับ เพราะว่าก็เตรียมตัวแล้วเรื่องของ XRP Spot หรือ Future ETF นะครับ ประมาณปลายปีนี้แหละ น่าจะมาแล้ว ต่อมานะครับก็เป็น New York Community Bank หรือ NYCB นะครับ New York Community Bank หรือ NYCB ก็ หุ้นเนี่ยร่วงลงกว่า 20% จากจุดสูงสุดในรอบ 27 ปี อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ยราคาของ BTC ผมกลัว crack เนี่ย ก่อนที่ข่าวเรื่องของตัวเนี้ยจะมานะครับ คือหุ้น ธนาคารหรือธนาคารมันไปเนี่ยนะครับ มันน่าจะมาก่อน นะครับ แล้วไอ้การ crack ของธนาคารเนี่ยจะทำให้เงินต่างๆเนี่ยเข้าไปในตลาดคริปโต หรืออาจจะช้ากว่านั้นก็ได้ เพราะตัวนี้อาจจะทำให้เกิด Black Swan นะครับ คือวิกฤตของหุ้น สหรัฐนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า มันมีปัญหาเรื่องฟองสบู่ นะครับหุ้นอะไรหรือ Bitcoin อะไรก็จะตกชั่วคราว โดยเฉพาะ Bitcoin อาจจะตกชั่วคราว แต่พอหลังจาก reset ใหม่สัก 1 หรือ 2 สัปดาห์ Bitcoin น่าจะกลับมาได้นะครับ ร่วงลงจุดไอเนี้ยเขาบอกว่าจุดต่ำสุดใน 27 ปีนะครับ NYCB นะครับ Bitcoin ก็ใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาลเนาะฉะนั้น Bitcoin ก็เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นจดหมายของ โคบีบิซีนะครับ รายงานว่า New York Community Bank เนี่ยกำลังเผชิญกับราคาหุ้นตกต่ำนับตั้งแต่ปี 1997 นะครับ ฉะนั้นจุดอ่อนรายงานว่าเกี่ยวข้องกับบทบาทของสินเชื่ออันมีผลมาจากการดูแลการประเมินความเสี่ยงที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก่อนหน้านี้ NYCB เนี่ยได้เข้าซื้อกิจการของ Signature Bank ซึ่งพังทลายลงในช่วงวิกฤตตอนปีที่แล้วนะครับ ช่วงน่าจะประมาณเดือนมิถุนายน นะ ก็ดูกันต่อไปนะครับ ผมก็คิดว่า ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวสำคัญ เพราะมันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วย นะครับ ก็น่าจะทำให้ราคาของคริปโตเนี่ยในตลาดกลับมานะครับ แต่ว่าข่าวนี้อาจจะมีเอฟเฟกต์กับคริปโตด้วย นะครับ ก่อนที่ข่าวนี้จะมานะครับ เหมือนปีที่แล้วอ่ะที่ พอข่าวเรื่องเกี่ยวกับ ธนาคารล้มมาผัดไปสัก 4 วัน ราคาของ BTC แล้วก็คริปโตมีการปรับตัวขึ้น นะครับอ่ะเรามาถึงคุณจัสตินซันด้วยกัน อันนี้ข้อมูลจาก Look On Chain นะครับ คนนี้เป็นคนขับเคลื่อนตลาดโดยเฉพาะเหรียญกลุ่มของ Ethereum แล้วก็ Altcoin นะครับ เขาบอก 29 กุมภาพันธ์มีรายงานว่าซันได้โอนเงินประมาณ 100 ล้าน USDT นะครับ ไปยังกระดาน Binance แล้วก็มีการย้ายเงินเนี่ยก้อนโตในสัปดาห์นี้ด้วย จัสตินซันถือ ETH เนี่ยหลายล้านนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งก็จะเพิ่ม อีกหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราต้องดูกัน ตั้งแต่ 12 ถึง 24 กุมภาพันธ์กระเป๋าเงินที่เกี่ยวข้องกับซันนะครับ ได้รับประมาณ 168,368 ETH นะครับ ในราคาเฉลี่ยคือ 2,894 ดอลลาร์ และการซื้อครั้งนี้มีมูลค่าประมาณ 10.5 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันมีกำไรยังไม่เกิดขึ้นจริงประมาณ 95 ล้านนะครับ และความสามารถในการทำกำไรอาจเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Bitcoin และ Ethereum ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Ethereum ก็ปรับขึ้นมาแล้วนะ 3,450 นะครับ Bitcoin ก็ใกล้ถึง 70,000 น่าจะถึงด้วยนะครับ น่าจะมีการปรับขึ้นอีกนิดนึง เราก็มีการเทลง เพราะว่าการปรับขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าจะเป็นการปรับเพื่อจะเล่นพวกเหรียญ Altcoin นะครับ พวกโซพวกอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ พวกโซ พวก LUNA พวก XRP นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ VET หรือ Vechain อันเนี้ย reference มาจาก Twitter หรือ X เหมือนกัน ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 2024 นะครับ เขาจะมีอยู่ 2 เหรียญคือ B3TR กับ V Better Down นะครับ จะมีอยู่ 2 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญย่อยในระบบนิเวศของ Vechain นะครับ ซึ่งเขามีเหรียญตัวหนึ่งแล้วก็คือ V ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปฏิวัติเว็บ 3 ด้วยระบบนิเวศของ DApp ที่ยั่งยืนนะครับ ฉะนั้น Vechain เนี่ยเปิดตัวโปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ ในการดำเนินการด้วยโทเค็น B3TR แล้วก็เผยแคมเปญของ B3TR AirDrop ด้วยนะครับ เราก็จะเป็นเรื่องของเว็บ 3 นวัตกรรม หรือโปรเจกต์ส่วนใหญ่จะมีเว็บ 3 นะครับ แล้วเขาก็มีการใช้เว็บ 3 เพื่อจะอยู่ในระบบนิเวศของ DApp นะครับ เพราะตัวนี้คือจะทำเรื่องของ DApp โดยเฉพาะนะครับ B3TR AirDrop ตัวนี้นะ หรือ B3TR นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ DApp โดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้น Vechain ก็จะมีการผสมผสานเข้ากับตัวของเว็บ 3 นะครับ ก็เขาจะมีการแจก AirDrop นะ น่าจะผู้ใช้รายวันประมาณ 1 ล้านคนเร็วๆนี้นะครับ หรือ 1,000 ล้านคนภายในปี 2573 นะครับ ก็มีการแจก AirDrop เร็วๆนี้ เราก็มีเอกสาร White Paper นะครับ ของเว็บ 3 for Better ที่เขียนร่วมกับ Boston Consulting Group นะครับ ที่แสดงถึงวิสัยทัศน์แล้วก็เรื่องของ Reward ก็เดี๋ยวเราลองติดตามดูนะ เพราะว่าผมก็ตามเหมือนกันนะ ในเหรียญ VET หรือ Vechain เขาก็ระบบนิเวศเขาจะใหญ่ละนะครับ แล้วผมว่าอีกหน่อยเนี่ย น่าจะเป็นคู่แข่งกับ ADA ได้พอสมควรนะครับ เพราะว่าเขามีฐานอยู่ที่จีนนะครับ เราก็ฐานอยู่ในที่จีนเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับ เราก็เป็นเนื้อเดียวกับฝั่งของตลาดจีนพอสมควรนะครับ ADA ไปฝั่งแอฟริกาต้องรออีก 4-8 ปีข้างหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับเรามาข่าวสุดท้ายด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นข่าวของเหรียญที่ชื่อว่า AXL หรือ Acela นะครับผมทำ ตรงนั้นไว้แล้วนะครับในช่อง Rich Moon Coin ไปตามดูได้นะครับเขาบอกว่าจะเพิ่มเป็น4ดอลลาร์หรือไม่นะหลังเข้ากระดาน Binance นะครับผมยังไม่สำรวจราคาเลยนะครับว่าไปเท่าไหร่แต่ตอนนี้เริ่มมีการย่อลงแล้ว นะครับเราก็ น่าจะย่อลงอีกนะครับตอนนี้เหลือ1ดอลลาร์มั้งนะครับจากประมาณ 3-4 ดอลลาร์นะครับก็น่าจะทำได้แหละแต่ว่า ต้องใช้เวลาสัก 3-4 เดือนเดี๋ยวราคามันก็กลับมานะครับก็ข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม นะครับแล้วผม ฝากทุกคนที่จะติดตามด้วยกันด้วยนะครับมีกลุ่ม Mission New Moon VIP Luna XRP BRC20 นะครับแล้วก็เหรียญจีน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านใดสนใจ Bitget นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมฝากไว้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ พอดีมันมี บางท่านเนี่ยก็ขอมาเรียนกับผมเนาะ นะครับผมไม่ได้เปิดคอร์สเนี่ยอย่างเป็นทางการแล้วกัน แต่ใครสนใจนะครับที่จะเรียน นะครับ คอร์สเนี่ยเกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำของปี 2024 ก่อนที่จะเข้าตลาดกระทิงนะครับในตัวหลักสูตรเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรหรอกนะครับผมก็ เอาที่ผมรู้นะครับเราก็จะสอนเรื่องของ การหาเหรียญต้นน้ำกระดานต่างๆ ใช้เว็บ3แล้วก็ พวก DCA Gridbot นะครับที่เป็นฝั่งของเหรียญต้นน้ำใช้ยังไงเล่นยังไง หลักๆประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ stake เรื่องของ earn อะไรพวกนี้ ก็จะสอนประมาณแนวนี้ ใครที่เป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเรียนก็ได้นะครับแต่ในตัวของคอร์สเนี่ย ผมก็จะมีข่าว นะครับเราก็วิธีรับมือในปีนี้อยู่ว่าจะมีข่าวอะไรบ้าง นะครับเราก็มีทิศทางว่า ต้องสะสมเหรียญไหน ก่อน นะครับแล้วก็น้ำหนัก เม็ดเงินควรจะไปทางไหน นะครับจริงๆคือ มันก็ง่ายอยู่แล้วแค่โฮเอาไว้นะครับแต่ว่าการโฮเอาไว้กับการให้น้ำหนัก ของเม็ดเงินเนี่ย มันต้องมีด้วยนะครับในการ manage port เนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ด้วยนะครับผมก็ ก็ไม่ได้ ทำเพื่อจะแข่งกับใครนะครับผมก็ย้ำประมาณนะไม่ต้อง ทำเพื่อจะแข่งกับใครนะครับก็ใครสนใจก็มานะครับเพราะผมก็ไม่ได้อยากที่จะ รับนักเรียนเพิ่มเป็น100 200อยู่แล้วไม่ได้ไปแข่งกับเจ้าอื่น นะครับเพราะว่า ผมจะลงคอร์สเรียนทีไรเนี่ยมันต้องมีคนมากวนผมทุกที นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าคนที่กวนผมเนี่ย เป็นคนที่เสียผลประโยชน์ นะครับ คือมีคอร์สของตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วผมไปเปิด แต่ผมก็ย้ำนะคะว่า ผมสอนคอร์สเนี่ย ในส่วนของผม นะครับในส่วนของผมนะครับฉะนั้น ก็ใครเป็นสมาชิกเก่านะครับเคยสมัครคอร์สผมไว้แล้วเนี่ย ผมจะคิดให้ราคาพิเศษนะครับคือ ขอต้นทุนคือ200เนาะ ค่าคอร์สเนี่ย ประมาณ 2,000 นะครับอาจเรียนครั้งเดียวก็จบละ นะครับถ้าเป็นเร็วนะถ้าไม่รู้อะไรเลยก็อาจจะนานหน่อยอาจจะต้องนัดนะครับทีละคน นะครับผม ก็พยายามที่จะเน้นทีละคนนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เอา นั่นเยอะนะครับไม่เอานักเรียนเยอะนะครับเอาที่เท่าที่ทำได้ นะครับที่กำลังผมมีนะ เราก็สติปัญญาผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะก็ใครสนใจก็ เข้ามาเรียนได้นะครับผมก็ไม่ได้คิดเป็นหลักสูตรอะไรมากมายผมก็ขอแค่ค่าเรียนก็แค่ 2,000 เท่านั้นเอง นะครับตลอดชีวิตนะครับก็ ลองเริ่มแรก 2,000 เนาะถ้าเกิดจะต่อปีก็ประมาณ200เนาะง่ายๆนะครับเพราะว่า ไอเรื่องเหรียญต้นน้ำต้องอัปเดตต่อปีนะครับก็เสียดายเหมือนกันที่คน เรียนกับผมไปปี 2020 21 22 นะครับ21ผมเปิดละ22พอดีมันเป็นช่วงตลาดแครกพอดี นะครับก็เลยน่าจะอกหักกัน นะครับแต่ในปี 2024 เนี่ย ก็โอกาสมันก็มีอยู่เยอะ นะครับก็มีอยู่เยอะ เราก็จะเข้าปี 2025 จะเป็นกระทิงจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ น่าเรียนมากปีนี้ นะครับก็จะนัดคิวให้นัดวันให้ว่าจะต้องเรียนวันไหนอะไรยังไง ใครเป็นเร็ว ก็เร็วนะครับอยากเรียนแบบไหน ก็ได้หมดนะครับก็จะนัดสอนเป็นคน พอแล้วนะก็ไม่เอากลุ่มนะครับเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง นะเพราะบางทีเนี่ยผมพูดอาจจะต้องมีการจูนนะครับเยอะแล้วก็ อะไรพวกนี้นะผมว่าไม่ใช่เป็นคนสอนเก่งนะครับแต่เปิดเพิ่ม บางคนอยากเรียนจริงๆก็เข้ามาเรียนนะครับไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก พูดไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ ผมหวังว่า Luna หรือ Terra นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไป
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX